มาอยู่กันกับแผนที่ใหม่นะครับ เป็นแผนที่อูลูคีทา นะครับ เป็นที่ฟาร์มใหม่ข้อมูลที่ฟาร์มใหม่ของแหล่งกบดานของผู้ติดตามแห่งความมืดนะครับ ลงทุนฐาน ที่ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่อย่าไปลงที่อื่นนะ ตอนนี้อัตรา drop ผมอยู่ที่ 4.5% เอาแป๊บ มาแล้วเต็มจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวผมลงให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันต้อง ลงตรงนี้จริง 4.5 นะ จะเพิ่มเป็น 5 เปอร์ไหม จัดเข้าไปก่อน อ่ะ 10 แล้ว ดูอัตรา drop ตรงนี้นะเป็น 5 เปอร์โอเค เมื่อกี้เหมือน P อะไรได้ปะ อันนี้ถ้าจะให้ดีก็ P ไว้นะครับ มีคนขายบ่อยอยู่ แต่ไฟอาจจะได้ยากนิดนึง สำหรับการฟาร์มตรงนี้นะครับ ก็ ผมส่วนตัวเลยนะ จะใช้เป็น อัญมณี ไม่ใช่อัญมณี artifact โจมตี monster เพิ่มเติม แล้วก็เป็นเซตสุกสว่างของโจมตีเผ่าอาอินนะครับ เป็น แร่เพลิงคำราม ซึ่งผมซื้อไว้นานมากแล้ว ตั้งแต่ฟาร์มโทนะครับ ก็จะไม่ต้องแย่งคนอื่นซื้อนะ <laughs> ส่วนมณีก็จะใช้เป็นตามนี้เลยครับ อันนี้เป็นต้านลม เอ้ยไม่ใช่ต้านลมต้านลอยนะครับ มันที่นี่ทำลอยนะครับ แล้วก็อันนี้จะใส่ถ้าใคร ไม่แม่นจะใส่เป็นไอตีหลังก็ได้นะครับ แต่ผมตีแม่นผมก็ใส่คริมาครับ แล้วแต่ อันนี้เป็นเซตที่ไม่มีแม่นเลยนะครับ ประมาณนี้เซตของผม แล้วก็ buff ผมมีแค่นี้เลยก็คือ buff โบสถ์2อัน แล้วก็ buff อาหารนะครับ เมื่อก่อนแบบกินบ้าคลั่ง แล้วก็ทะเลลึกอยู่ เดี๋ยวนี้แบบเปลืองเงินขี้เกียจกินละ แล้วผมกินบ้าคลั่ง ดีกว่า เดี๋ยวโชว์ฟาร์มให้ดู AP ก็ประมาณนี้ก็มาได้นะ แต่ว่าอาชีพอื่นไม่รู้นะ <laughs> ใช้เวลาฟาร์มเดี๋ยวผม เดี๋ยวกองนี้เสร็จก่อนแล้วกัน ปกติผมจะใช้เวลาฟาร์มกองละนาทีนะฮะ เดี๋ยว ลืมเปิดสัตว์เลี้ยงด้วย <laughs> ฟาร์มสด ฟาร์มอาชาด้วย <laughs> ที่นี่ก็ ไม่ค่อยรวยนะฮะแล้วก็เผาอากิตน้อยสามารถเปิดไว้ได้อยู่นะ2 ชั่วโมงได้ประมาณ 300M สำหรับขยะนะฮะ ถ้าได้สเก็ตหรือ พวกสเก็ตก็ตีไป 100M นะตอนนี้ราคาขึ้นแล้ว อันนี้นอกจากจะมีสเก็ตไฟแล้วก็ยังมี artifact ด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาต เปิดคัมภีร์ตอนนี้อยู่ที่ 46 นาที 44 วินะครับเดี๋ยวผม เริ่มนับเวลาที่40 วิแล้วกันหยวนๆให้ผมหน่อย <laughs> ตีตัวเลขกลมๆมาดูกันว่าความเร็วในการฟาร์มของผมจะ เท่าไหร่นะ การกระตุก เป็นบางช่วงนะหวังว่าคนทางนั้นจะไม่มาตีผมตอนกำลัง test เวลานะ <laughs> ฟาร์มอยู่อาชา ถ่ายคลิปอยู่อาชาโหดเกิน เหลืออีก10 วินะจะครบ1 นาที ประมาณเกือบ1 นาทีพอดี50 กว่าวินะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับการฟาร์มก็ฟาร์ม สลับ2กองนะครับหรือใครที่เร็วหน่อยก็ได้4กองก็แล้วแต่ผมก็วิ่งไปวิ่งมาก็2กองแล้ว เกิดทันมอนเกิดทันนะครับ มีอะไรจะพูดอีกวะอ๋อเดี๋ยวผมโชว์มินิเกมให้ดู
จะมีคนมาชูแขนนะ ไม่ได้เปิดเสียง เกมซะด้วย <laughs> ฟาร์ม ข้ามวันกันเลยทีเดียว ไม่ใช่นะ ตัดต่อ ไม่ได้เปิดเสียงไม่เป็นไร มันก็จะหลังจาก ตีไอตัวชูแขนเมื่อกี้เสร็จแล้วนะมันก็จะมีมอนมารุมมาตุ้มกัน นะครับประมาณ2 นาที มาแล้ว วัตถุโบราณการันตีไฟเล็กนะครับถ้าเป็นไฟใหญ่ก็ดีนะจะขึ้นแบบนี้ยกเลิกสถานะร้อนระอุ นะครับ แล้วมอนก็จะแบบนี้ มันจะเหมือนเซเซมึนๆแล้วก็มีคนนึงนอนอยู่ไม่ตื่นใช่ไหม <laughs> นอนยาวเลย ลุกมาแล้ว นะครับประมาณนี้
เอาแล้วอย่าเอาเสียงผมลงก็พอนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เขาว่าใจเลยไม่รู้ไปพูดอะไรไปด้วยวะเดี๋ยวเราที่พี่มา พี่ถ้าจะอ่านบอกผมด้วยผมจะได้เงียบๆหรือผมจะได้พูดแบบมีสาระกับเขาบ้าง
ไม่ทันแล้ว
คุณวันนี้แบบโอ้โหแม่กูว่าจริงด้วย กูว่าทำไมกูว่าช่วงนี้ทำไมพี่แกถึงมาขอยากูบ่อยกูรู้แล้วเพราะอะไร